เหลือตนเราก็เลยยกมือไหว้ว่าอู้มันคือด่าผู้ใหญ่คักแท้ว่าโอ้ขอโทษครับ ซุมื้อนี้ก็ พอตายแล้วเอาไฟไปซอยเนาะ
โอ้กินเบิดละ ไม่ได้ว่า
แล้วพอมันแห้งโอ้ไปตำเหนื่อยแห้งหมูมาแต่ไทยลามาแต่ไทยหน้าตี
เกิดน้ำลายแล้วทีนี้
อ๋อ มาแต่ไทยหน้านะ
เดี๋ยวหัวว่า
ตัวนี้มันสลับ
แล้วมันผึ่งกลับมาหนึ่ง
แม่น บ่
แต่เอามาหน่อยหน่อยนึงเออเจ้าก็บ่ต้องจับ
ข่อยว่าเตาใหญ่มากคือแบกเตาใหญ่มากนั่นแหละ
บ่เอาจั่งซี้ล่ะ
บอกว่าพวกไปใส่เนาะ
ที่แรกว่าไปสุดท้ายแม่งกูเอาอีกสองตัวแม่งหกตัวมันแดกกูบอกกู
ไหม้แล้วอันไหม้แล้วเอาจิบหายแล้วไหม้โอ้โห เอามันลากอีกแล้ว คนอยู่กับทายกพี่น้องเอ้ย
เคลียร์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 
นะเกียร์ เฮ้สิได้กินอยู่บ่ล่ะฮะในมื้อนี้
โอ้น้ำมันเต็มเลยสิเต็มเต็มเนาะ
เดี๋ยว
เอาเอาว่างอีก
แล้วต้องซื้อหมูเนาะซื้อหมูเนาะ
ขึ้นอีก ลงค่าขึ้นอีก
น้องกำลังซื้อหมูอย่างให้รู้มัน
เอา
หัวหน้าซื้องัว
พี่น้องเอ้ยกว่าสิได้กิน ยากขนาด หางหมูคือสิกินยากคักแท้ปะ โอ้ควรคักแต่บาดเนี่ย
สามหาง
ควรคักควรแน่
เกี่ยวกับมึงกระดาษอยู่ในห้องนี่เตรียมตัวข่อยอยู่นี่
โอ้ ก็บ่ไกลแต่ขี่รถแท็กซี่มา
เอ้ย ลงมือย่างเองเลยบ่ฟ้าวบ่คือจังได
บ่แม่นฟ้าครับคือรอลูกพี่ก่อนครับ
นะ ลองเบิ่ง
ครับ
มาคุณนนท์ผมมาเข้าคดีอ่ะ
นึกว่าแม่นฟ้าว
ข่อยว่าของผม
บ่ได้ว่าครับรอลูกพี่ครับ
เบิดคืน
ลูกพี่เราไปล้างมือก่อนครับ
ข่อยเว้ยนอนเร็ว เออคือจังซั่นแหละ
โอ้เหลืองเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องวะสีสัน
เสียบหูตัวเสียบหูจะสิมา จะฉี่เนาะว่ะ
เป็นตาแซ่บอีหลีเด้นี่ โอ้ขอสองหางสามหางคนเดียวเด้อ เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง
ยกไปแต่เนาะยกไปละ เขาเคลียร์ได้
ลืมว่า
เอาอันนี้ก่อน แทะก่อนนะแทะเอาเนี้ยก่อน
ต้มแล้ว
ตอนนี้ครับ
ต้มก็ต้มนะมะ
เดี๋ยวไอ้หางหมูย่างมาครับสู้คุณผู้ชม
มาให้โซ่ซับมันก่อน นะ ใส่โซ่ซับ
พี่หมาน้องคนย่าง รอเลยคนย่าง
ว่าสิให้เปลี่ยนหาง เปลี่ยนหางอีกซื้อ
สิเปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนทอง
เปลี่ยนรถเออเอา
โอ้ยฮ้อน
เปลี่ยนอีกแล้วพี่น้องโอ้
เป็นมองพยาออกเด้อขอบคุณค่ะ
โหห่อนเถอะวะ
เอามา มากูอีก20 บาทนี่
มันเบิดเนี่ย
บ่กูจะแท่งบอสบอกให้
โทรศัพท์ไปจำไป
เอาไปจำเลย
อืมจอมน้องจอม
ปลามา20 บาทนะปลา ต้น
ห่อน
ขอโทษครับ
มาพี่น้องกิน กินก้อนหมูแล้วมื้อนี้ โอ้ โหมันอยู่บ่ โอ้โห ครับผม
นี่เหรอ อันนี้ อันนี้
จำกัน
ไป 40 บาท 40 บาทวันไหม
ครับน้องชอบ หางหมู
โอ้ย มือนี่นะกับเกียมมาก เอาไปนอนในนี่ มีประโยชน์นะนี่
จับมันลองครับ นี่หางมัน โอ้ย หามันก็เหี่ย
โอ้ย หิวข้าวเด้อ ไฟไหม้บ้าน ต้นเหลือง โอ้ สาว เดี๋ยวถามหน่อยแล้วไปรายงานวันไหน
ได้ครับ
ต้องว่างนานหมู วันที่ 29 นะ
ครับ ครับ
ไปกินแล้ว คือเรื่องของเนี่ย จะเมียจะคิดจะเมียเขาจะรอย่างไปเด้อ
ครับเว้ย